สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีเซตแนะนำสามเซตนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เริ่มเล่นเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะจัดเซตยังไงนะครับวันนี้ผมมีสามเซตมาแนะนำเลยเซตเริ่มต้นนะครับเซตกลางแล้วก็เซตจัดเต็มที่แบบว่ามีตังค์แล้วอยากเริ่มลงทุนนะครับจัดเซตดีๆเนี่ยไปยิงคนนะอันดับแรกเลยก่อนที่เราจะไปจัดของเกมนี้นะอยากจะแนะนำทุกคนว่าอันนี้สำหรับผมนะครับไม่ได้บอกว่าผิดถูกนะในการเล่นเกมนี้สิ่งแรกที่เราควรจะลงทุนนั่นคือปืนนั่นเองนะครับเซตนี้นะครับเซตเริ่มต้นเนี่ยสิ่งที่แพงที่สุดก็คือปืน เอ็ม สี่ นั่นเองนะครับ เอ็ม สี่ เนี่ยเป็นปืนเริ่มต้นที่ดีมากนะครับเนื่องจากปืนถูกกระสุนก็ถูกนะครับเนี่ยอันนี้คือแต่งได้ดีระดับนึงนะอยู่ประมาณแสนต้นนะครับไอเซตนี้ที่ผมจัดเนี่ยอ่า value มันอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับทำไมผมถึงอยากให้ลงทุนกับปืนเป็นหลักนะเพราะว่าปืนเดิมๆกับปืนที่มันแต่งดีๆแล้วระดับหนึ่งนะครับมันดีต่างกันฟ้ากับเหวนะครับเล่น เอ็ม สี่ แล้วแต่งแค่ red dot เนี่ยมันก็ไม่ work เท่าแต่งดีๆไปสักแบบระยะกลางๆเลยจะดีกว่านะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็พอถูๆไถๆไปนะครับอย่างหมวกเนี่ยผมใส่เป็นหมวกแก๊ปตัวนี้เนี่ยหมวกแก๊ปตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มหู สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะได้ยินระยะเสียงเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะทำไมไม่ให้ใส่หมวกสีฟ้าไปเลยเพราะว่าหมวกสีฟ้ากับหมวกสีขาวผมมองว่ามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่มันโดนหัวสองเม็ดตายอยู่ดีนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่มีปืน เอ อาร์ ไหนที่มันยิงหัวนัดเดียวตายได้นะครับก็เลยประหยัดหมวกไปลงเกราะดีกว่านะเกมนี้เนี่ยมันเป็น action ที่การเคลื่อนไหวเนี่ยจะเร็วกว่าเพื่อนๆอยู่ระดับหนึ่งเลยนะถ้าเทียบพวก Tarkov หรือ Arena นะครับเวลา fight กันนะครับบริเวณตัวเนี่ยจะเป็นจุดที่โดนยิงได้เยอะที่สุดถ้าไม่ได้แบบว่าไปเล่นในตึกวัดหัวกันนะซึ่งเซตเริ่มต้นเนี่ยเราคงลง Zero Dam กันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งเซตเริ่มต้นเนี่ยที่เอาไปลง Zero Dam ก็แนะนำว่าให้เล่นโซนด้านล่างไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งขึ้นไปด้านบนแต่จริงๆเซตนี้มันก็เล่นด้านบนได้นะครับแต่ว่าคุณต้องเลี่ยง fight ดีๆนะวิ่งแถวคอนเทนเนอร์บนๆใกล้ dam ไปเลยนะครับแต่ถ้ามาเพื่อนลงเซตนี้ก็ผมว่าเล่นข้างบนแอดมินได้เหมือนกันนะส่วนเวทที่เลือกใช้ในเซตเริ่มต้นนะผมเลือกเป็น ดี ศูนย์ หนึ่ง Light Chest นะครับตัวนี้เนี่ยก็เพียงพอละสำหรับยาที่เราจะเอาไปนะครับมียาสีฟ้าอันหนึงแล้วก็ยาเข็มเล็กนะครับอันนี้คือยาเพิ่มเลือดนะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสองอันยาผ่าตัดอันละ เจ็ดพัน นะครับผมส่วนตัวแคทตัวนี้นะครับไว้รักษาแผลที่แขนครับคือเกมนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเรายิงสู้กับคนนะครับแขนเราจะแตกกันเป็นอันดับแรกเลยนะอันนี้เนี่ยมันจะทำให้เราผ่าตัดแขนได้ไวมากๆเพียงประมาณสักสองวิเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นยาพารานะครับผมไว้ใช้ก่อนไฟนะครับเราจะได้ไม่โดนสถานะขาแตกแขนหักนะครับผมแล้วก็เล่นเซตเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ต้องเอาซ่อมเกราะไปนะทุกคนเราเน้นเปลี่ยนเกราะดีกว่านะครับเพราะว่าเกราะมันราคาถูกนะยังอยู่หลักหมื่นอยู่เลยส่วนกระสุนนะผมแนะนำว่าเอาม่วงหนึ่งกองนะครับไปใส่ safe box ไว้นะครับซึ่งมันไม่ค่อยแพงแล้วนะกระสุนม่วงตอนนี้นะครับแล้วก็คุณเอากระสุนเขียวไปไล่ยิงไล่ฟาร์ม bot เอานะครับผมถ้าเจอคนที่รู้สึกว่าใกล้จะเจอคนจริงๆแล้วคุณค่อยดึงม่วงเข้ามาใส่ในปืนเพื่อยิงคนนะครับก็ประมาณนี้ทุกคนเซตเริ่มต้นที่ผมแนะนำไปถ้ารวมกระสุนก็อยู่ประมาณสักเกือบ สองแสน นะครับคือต้องบอกนะทุกเซตที่ผมจัดเนี่ยผมไม่ได้จัดแบบว่าให้เน้นให้ทุกคนไปฟาร์มนะมันยังมีแบบว่าพิษภัยยิงคนได้อยู่นะครับกับกระสุนที่ผมแนะนำไปกับปืนที่ให้ลงทุนนะครับคือเซตเริ่มต้นก็ยังทั้งฟาร์มทั้งยิงคนได้นะครับผมเราไปต่อที่เซตกลางดีกว่านะครับในเซตกลางนี้นะครับผมก็จะขยับมาเป็นเซตม่วงแล้วนะครับปืนที่ผมเอามาเล่นกับเซตม่วงนะครับก็เป็นปืนที่ราคาถูกเล่นง่ายกระสุนก็ยังถูกอยู่นะเพราะว่าเรายังอยู่กับกระสุน ห้าจุดห้าหก อยู่นะทุกคนกับปืนอักนั่นเองนะครับ ปืนนี้นี่ผมขายบ่อยมากเลยนะ คือในราคาปืน เอ อาร์ ที่อยู่ในราคา สามแสนนะ ผมมองว่า AUG เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะครับผม ส่วนเกราะนะครับก็เป็นม่วงทั้งตัวเลย ผมใส่เป็น Assault Vest กับหมวกตัวนี้ครับ Listening Helmet คือใส่หมวกตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นหมวกที่เพิ่มระยะเสียงได้ดีที่สุดแล้วนะครับที่มีตอนนี้เลยในเกมนะครับบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยใส่หมวกนี้เนี่ยผมแนะนำว่าลองไปใส่ดูนะครับคือคุณจะได้ยินระยะเสียงที่แบบมันเวอร์มากๆนะสำหรับหมวกนี้นะครับซึ่งมันมีหมวกม่วงอีกหมวกหนึ่งก็เป็นหมวกที่กันได้ดีกว่าหมวกนี้นะเพราะว่ามันกันตรงโซนตรงตาด้วยนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยต่อให้เป็น เอ อาร์ ปืนไหนก็แล้วแต่นะครับมันไม่สามารถยิงหัวนัดเดียวได้เนี่ยผมเทียบให้ดูนะครับอันนี้คือหมวกฟังเสียงสีม่วงนะทุกคน หัวสามนัดนะครับสำหรับ AUG กระสุนม่วงนะ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยเป็น จี ที วัน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย durability สี่สิบแปด นะ ถ้าเทียบกับตัวนี้คือ สามสิบห้า นะครับ มันจะยิงหัว สาม เม็ดเท่ากันเลยนะครับ เท่ากันนะครับ แต่ว่าความต่างเนี่ยมันจะอยู่ที่ระยะการซ่อมนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะกินค่าซ่อมเป็น high นะครับ ซึ่งซ่อมทีนึงเนี่ยมันจะกิน durability เยอะมาก ตัวนี้เนี่ยหมวกใหม่ๆ มันจะ max durability อยู่ที่ สามสิบห้า นะ คือซ่อมทีนึงก็ใช้ต่อไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าหมวกนั้นเนี่ยมันเริ่มที่ สี่สิบแปด มันก็ใช้ได้หลายรอบกว่าอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าคุณโดนชุดเดียวเนี่ยไม่ต่างกันนะครับ หัว สาม เม็ดตาย <laughs> ซึ่งเซตกลางที่ผมจัดนี้ก็มีซ่อมเกราะแล้วนะ เป็นซ่อมเกราะเซตม่วงเท่ากันนะครับ ซึ่งซ่อมเกราะม่วงเนี่ยมันก็ใช้อัตราหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะ สมมติว่าเกราะหายไป เจ็ดสิบห้า นะครับ เราใช้ตัวนี้ซ่อมทีนึงอันนี้หายเกลี้ยงเลยนะครับ มันใช้หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะ แต่ถ้าซ่อมทองเนี่ยมันจะกินน้อยกว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ก็ลองชั่งใจดูนะ ถ้าทุนยังเหลืออยู่ผมแนะนำว่าเอาตัวซ่อมเกราะนะครับออกไปแล้วใส่เอาทองเข้ามาแทนนะครับ แล้วเอาตัว helmet เนี่ยไปใส่ในช่อง chest rig แล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ safe lock แทน แล้วก็เหลือช่องกระสุนอีกหนึ่งช่องแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะลองปรับใช้นะ แต่ถ้าแบบทุนยังไม่เยอะก็ตามนี้ไปก่อนได้นะครับ ส่วน chest rig อันนี้ผมใช้เป็นตัว จี ศูนย์ หนึ่ง Tactical Chest Rig นะครับยาที่เอาไปก็คล้ายๆเซตเริ่มต้นเลยนะ มีผ่าตัดนะครับ แต่ว่าผ่าตัดเนี่ยผมเปลี่ยนจากสีเขียวสองอันเป็นสีม่วงอันเดียวเลยนะครับ เพราะว่าผ่าตัดสีม่วงเนี่ยมันเร็วกว่าสีเขียวแบบเยอะมากๆนะครับ ถ้าคุณแตกสี่ส่วนนะ แล้วมาผ่าเขียวกว่าจะเสร็จนี่บอกเลยว่าโคตรนานนะครับ แต่ถ้าเป็นม่วงเนี่ยมันก็จะเร็วกว่านะครับ จากเจ็ดวิหรือห้าวินะต่อครั้งนะครับ พาราก็ยังเป็นกระปุกเขียวอยู่นะครับ ก็ตามนี้เลย ส่วนเรื่องกระสุนของเซตกลางนะ ผมแนะนำว่าเล่นเป็นม่วงล้วนไปเลยนะครับ คือพอเราจัดเซตที่ลงไปยิงคนจริงๆนะทุกคน ผมแนะนำว่าใช้กระสุนแบบ type เดียวไปเลย อย่างเวลาผมเล่นเซตทองนะ ผมก็จะไม่เอากระสุนม่วงเนี่ยไปใส่ตรง pocket หรือว่า chest rig เลยนะครับ ผมจะม่วงสำรองไว้ใน backpack แทน ไม่ให้มันแบบ reload แล้วมันสับมั่วนะครับ ถ้าเรามีกระสุนสอง type ในช่อง pocket หรือ chest rig เนี่ยบางทีมัน reload มั่วให้เรานะ ผมแนะนำว่าเล่นเป็นสีเดียวไปเลยนะครับ เบ็ดเสร็จโดยรวมเซตนี้ก็อยู่ประมาณเกือบ หกแสนนะครับผมเหมือนเดิมทุกคน ปืนคือสิ่งที่เราต้องลงทุนมากที่สุดนะครับ มาครับทุกคนถึงเวลาแล้วของเซตหรูเซตสุลต่านเซตใส่สุดเอาไปยิงคนนะครับเซตนี้สำหรับผมเนี่ยก็เกือบจะแพงสุดแล้วนะครับคือถ้าแพงกว่านี้ก็เกาะแดงแล้วนะทุกคนอันดับแรกเรามาดูที่หมวกกันก่อนเลยนะครับหมวกเนี่ยผมจะใส่เป็นหมวกตัว Heavy Helmet ตัวนี้ครับหมวกทองเนี่ยมันจะมีให้เลือกใส่สองแบบนะทุกคนที่ซื้อได้นะครับจริงๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ตัวแสนสี่นะอันนี้ทุกคนอาจจะเฮ้ยสังเกตว่าเฮ้ยทำไมมาถูกจังนะครับซึ่งมัน durability ก็เยอะกว่าพวกนี้นะแต่ว่าทำไมมันถูกคือระยะการมองเห็นเนี่ยมันเหลือแค่นี้ทุกคนเนี่ยเท่านี้ <laughs> คืออันนี้เสริมนิดนึงนะ ถ้าใครไปเล่น normal นะครับ normal ใน Zero Dam นะ แล้วเจอคนใส่หมวกนี้นะครับ แล้วแม่งคมๆนะ <laughs> ไม่เหลือครับผมจอมยุทธแน่นอน ซึ่งไอ้พวกจอมยุทธเนี่ย พวกโปรนะ มันจะชอบใส่หมวกนี้นะครับ ซึ่งมันไม่แคร์เรื่องระยะการมองเห็นอยู่แล้ว จริงไหมครับ มันมี durability เจ็ดสิบห้า หัวมันจะแข็งมากๆ แล้วมันจะเดินเล็งไถหัวคุณนะครับ ก็ระวังนะ เวลาเจอคนใส่หมวกนี้นะครับ หลอนแน่นอน แล้วกลับมาที่หมวกทองปกติของเราก่อนนะครับ หมวกตัวนี้เนี่ยมันจะมีระยะการฟังเสียงที่ดีกว่าตัวนี้นะครับ คือบวกมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้เนี่ยบวกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าหมวกเนี้ยระยะการใช้งานมันจะดีกว่านะ เพราะว่า durability cost เนี่ยมันอยู่ที่ low นะครับ เวลาเราซ่อมเนี่ยมันจะกิน durability น้อยมาก ซึ่ง max durability ของมันเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าสิบ นะ คือหมวกนี้นะถ้าโดนยิงแตกมาก็ซ่อมเล่นได้หลายรอบนะ แต่ถ้าเทียบกับหมวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ high เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยระยะการใช้งานเนี่ยมันจะสั้นกว่าตัวเต็มใบนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้นะทุกคน เพิ่มระยะการฟังเสียงต้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนี้ก็ลองชั่งใจดูนะทุกคน เน้นเล่นนานหรือว่าเน้นเล่นแล้วฟังเสียงได้กว้างขึ้นนะครับ ซึ่งหมวกนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เป็นหลักนะ ผมก็สับใช้กับตัวที่มันฟังเสียงระยะกว้างเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องเกราะทองก็คล้ายๆกันเลยนะครับ เมื่อกี้ อันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมใช้สำหรับเวลาเล่นลูน่านะ มันคือเกราะทองที่เบากว่าตัวนี้นะครับ สองตัวนี้เนี่ยมันจะต่างกันที่ durability กับระยะการป้องกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะกันไหลให้ด้วย แล้วก็ durability ของมันเนี่ย max อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย แต่ว่าตัว Heavy Assault เนี่ยผมใส่เล่นลูน่าแล้วโหผมรู้สึกว่าผมวิ่งไม่ออกอะดูดิทุกคนมันลบห้า Movement Speed กับ Aim Speed ไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง สองตัวนี้เนี่ยการกินค่าซ่อมของมันเนี่ยอยู่ที่ Medium เท่ากันนะครับ แต่ว่าตัวล่างเนี่ยมันจะมี Durability Max เริ่มต้นสูงกว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ลองจัดการเลือกใช้ดูนะครับ แต่ถ้าผมเล่นลูน่าผมจะใส่ตัวนี้นะ ส่วนปืนนะครับ อันดับแรกในการลงทุนนะ เอ็ม เจ็ด นะครับ กระบอกนี้รวมกระสุนแล้วอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับผม สุดทุกอย่างกระบอกนี้ทุกคนทั้ง recoil ความคล่องแล้วก็ความแรงนะครับ เชสซิกเนี่ยผมจะชอบใช้ตัว Advanced Recon ตัวนี้นะ เป็นเชสซิกม่วงที่ผมมองว่ามันใช้ของได้ครบที่สุดละเนี่ย มันมีทั้ง สี่ ช่องแล้วก็ สาม ช่องยาวนะครับ สี่ ช่องเนี่ยก็ใส่ยาทองได้เลยนะ ทุกคนถามว่าเฮ้ยทองทั้งตัวแล้วทำไมไม่ใส่หลิกทองไปเลยนะครับ คือเกมนี้เนี่ยหลิกทองมันไม่มีขายนะ มันต้องฟาร์มเอามาเล่นอย่างเดียวนะครับผม ยารักษานะครับก็จะเป็นยาม่วงแท่งเดียวเลยจบๆอันเดียวเลยนะครับ แล้วก็ซ่อมหมวกทองนะครับผ่าตัดม่วง แล้วก็พาราม่วงหนึ่งกองนะครับ อันนี้มันเหลือ สามจุดห้า นะ ใครซื้อก็ซื้อให้เต็มๆไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวรัดแขนยังมีเหมือนเดิมนะ แล้วก็เข็ม buff นะ ผมเอาไปสองแบบนะครับ buff อันแรกคือเป็น buff ฟังเสียงนะ อันนี้มันจะเพิ่มระยะฟังเสียงให้เรานะครับผม แล้วก็อีกสามเข็มแดงเนี่ยเป็นเข็มที่เพิ่ม stamina นั่นเองนะครับ เวลาเราวิ่ง stamina หมดหลอดเนี่ย เราจิ้มเข็มเนี้ยไปนะครับ มันจะเด้งจนเต็มหลอดเลยนะครับผม กระเป๋าก็จัดไปเลยทุกคน กระเป๋าทองนะครับ จัดมาขนาดนี้แล้วนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเซตนี้ก็อยู่ประมาณสักล้านห้าล้านหกนะ เพราะว่ากระสุนไฮบริดตอนนี้มันค่อนข้างที่จะแพงมากเลยนะ โอ้ยผมเพิ่งเห็นวันนี้มันเด้งไป ห้าพัน แล้วทุกคน ก็เอาเรื่องนะทุกคน หนึ่งกองก็แทบวูบนะครับ ถ้าใครไม่ได้ craft มาเล่นก็ระวังดีๆกับการกดกระสุน เอ็ม เจ็ด นะตอนนี้นะครับ คือ เอ็ม เจ็ด ตอนนี้เนี่ยเน้นเล่นชนะแล้วนะครับ ฟาร์มมาก็เกือบจะเท่าทุนตลอดนะเวลาผมเล่น เนี่ยช่วงนี้เงินผมไปช้านะ ผมว่าผมแต่งเซตทองลงเล่นตลอดแล้วนะครับเพราะผมรู้สึกว่าเงินอยู่ประมาณเนี่ยเก้าสิบสี่อยู่ที่หนึ่งร้อยเนี่ยมัน มันไม่รู้สึกว่ามันจะอยากไปไกลกว่านี้แล้วเอาไปเล่นแบบมันๆเน้นชนะดีกว่านะครับผมก็มีเท่านี้นะครับสามเซตที่ผมแนะนำการจัดเซตไปนะก็ต้องบอกว่าเป็นเซตที่ผมแนะนำนะไม่ได้ถูกผิดนะครับก็เอาไปลองกันดูนะสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่อยากลงทุนหรือว่าแบบกำลังแบบเริ่มตั้งตัวนะครับเซตเริ่มต้นเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเกี่ยวกับ Delta Force ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าผม